และช็อตเด็ดของคลิปนี้นะครับทุกคนจังหวะนี้ Dolia เข้ามาแล้วก็ปล่อยพลังให้อเลนและอเลนกระโดดเข้าไปสไตล์คิริโตะแล้วก็เก็บไป 1 เก็บไป 2 นะครับพลัง Starburst Stream นี่มันอะไรกัน และต่อด้วยโมทอสเลยนะครับผมทางเราก็สนับสนุนให้อย่างดี และหลังจากนั้นการต่อสู้ก็ไปต่ออย่างนี้นะครับผมและคิริโตะก็ได้ quad kill เป็นที่เรียบร้อย และวันนี้เราก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับผม SENSEI GAMING กันอีกแล้วนะทุกคนตามเช่นเคยกับเกม Garena RoV ในครั้งแรกเลยนะครับผมที่ผมจะเล่นเกม RoV ลงช่อง SENSEI GAMING นะทุกคนแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าคลิปวันนี้อาจจะเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับผมเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการขึ้นเม็ดนะครับผมใช่แล้วแหละทุกคนก็คือวิธีการติดเม็ดในเกม RoV นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่เราชอบเนี่ยแต่ว่าคลิปวันนี้คือจะสอนในส่วนของตัวซับนะครับและตัวที่เราเลือกมาก็คือ Dolia นั่นเองนะทุกคนจังหวะนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือเราต้องเน้นปล่อยคลื่นกันก่อนที่เป็น skill หนึ่งนะทุกคนและวิธีของเราก็ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรนะเราจะพยายามปล่อยคลื่นกวนประสาทศัตรูนะครับผมในช่วงต้นเกมนะและพยายามให้ carry ของเราเนี่ยได้ kill จากการปล่อยคลื่นของเรานะอย่างที่เห็นได้ว่าผมพยายามปล่อยคลื่นเต็มที่และช่วยสนับสนุนนะครับและจังหวะนี้นะครับแวนของเราก็คอยยิงดาวกระจายไปนะครับผมและเราก็จะสนับสนุนโดยการคอย heal ให้จากด้านหลังด้วยนะทุกคนเราก็จะคอยปล่อยคลื่นไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ย skill ของ2ก็คือ skill 2ของผมเพิ่งจะมานะครับแต่ว่าแวนเนี่ยเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยตุยไปแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะทุกคนเนื่องจากเกมเพิ่งเปิดมานะครับแต่ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนเราได้ฆ่าเขาแต่ว่ามันอาจจะแบบว่านิดหน่อยที่ว่าศัตรูเราเนี่ยตายไปด้วยนะครับและวิธีการดันเม็ดเนี่ยผมบอกง่ายๆเลยทุกคน เราไม่ต้องเล่นจังหวัดที่คนเล่นเยอะนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะคนดูก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากติดเม็ดแบบไวสุดเลยนะเราห้ามเล่นจังหวัดที่คนแบบว่าคนเล่นเยอะนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือจังหวัดไหนที่มีผู้เล่นของฮีโร่ที่เราชอบเยอะเนี่ยเราไม่ต้องเลือกจังหวัดนั้นนะทุกคนเราต้องเลือกเป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมีคนเล่นฮีโร่ตัวนั้นนะครับเราจะได้ติดเม็ดอย่างง่ายๆนะทุกคนจังหวะนี้เราก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่าเราจะคอยปล่อยพลังคลื่นของ Dolia แล้วก็ทีมเนี่ยก็คือกำลังจะเข้าไปบวกนะครับเราก็จะทำหน้าที่คอยเติมเลือดให้อย่างเต็มที่อย่างที่เห็นได้นะครับเราก็จะทำการปล่อยคลื่นด้วยนะทุกคนจังหวะนี้คลื่นมาแล้วเราก็ได้ kill ฟรีไปโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะลาดนะทุกคนบางทีเนี่ยการเล่น Dolia อาจจะเป็นแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจแต่เราก็อาจจะเผลอลาด kill ได้นะครับผมเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทุกคนสบายๆนะครับนอกจากทีมมีปัญหาแล้วเปิดไมค์ด่าเรานะแต่ว่าผมไม่เคยโดนด่านะครับมาจังหวะนี้ก็คือเราจะทำการดูต่อนะครับคือการเล่น support และอยากติดเม็ดเนี่ยเราต้องอยู่ทุกที่ของ map นะผมบอกเลยว่าในการเล่นแต่ละตาเนี่ยผมจะต้องอยู่ทุกที่นะครับบางทีเนี่ยจะเจอทีมไม่ดีเนี่ยผมก็ต้องเป็นคนคอยเคลียร์ creep แทนนะทุกคนแบบว่านรกสุดๆเลยนะครับบางเกมนะจังหวะนี้เราก็มาทำการ ช่วยทีมของเรานะครับและแวลไฮกำลังจะสู้อย่างดุเดือดนะครับแล้วเราก็เข้ามาเติมเลือดให้ทีนึงแล้วก็ปล่อยคลื่นไปจังหวะนี้จะเป็นยังไงแล้วเราก็ได้ kill ไปอีกแล้วนะทุกคนเพราะเมื่อกี้แวลไฮเถยนะครับผมก็คือแวลไฮเขาถอยออกไปด้านหลังพอเลือดของเขาเหลือน้อยเราก็เลยได้ kill ฟรีไปแล้วก็ขอบอกนิดนึงนะทุกคนว่านาตยาในเกมนี้ทีมผมเนี่ยเขา bug ไปนิดนึงระหว่างที่อัดคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เราอาจจะไม่เห็นนาตยาในทีมผมแต่เห็นแต่พลังฉีดน้ำของเขานะนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมเพราะว่าเกิด bug นิดนึงนะ จังหวะนี้ก็คือถ้าเราจะไปแบบว่าสู้กับตัวไหนหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราอย่าหาทำเลยนะครับผมบอกตรงๆเพราะว่าถ้าเราจะเข้าไปสู้กับใครด้วยตัวละคร support เนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยไหวเลยนะครับผมนอกจากเราเอา assassin ไปเล่น sup นะแต่อย่าหาทำเถอะคนดูอย่าหาทำนะเพราะว่ามันไม่แทงนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือเรากำลังจะคอยสู้อย่างดุเดือดนะครับนาตยาก็คือหลบอยู่ในพุ่มแล้วก็พยายามยิงปืนฉีดน้ำไปนะส่วนเราเนี่ยก็คือหน้าที่เดิมเลยทุกคนว่าตามกฎการเล่น Dolia ก็คือเราคอยปล่อยพลังคลื่นกด ulti ให้ทีมเราแล้วก็คอยฟื้นฟู ulti ให้ทีมเราอีกและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็คอยเติมเลือดให้ทีมเรานะครับมันเป็นหน้าที่ของ Dolia และจังหวะนี้เราก็ได้โตโรไปรอบที่3แล้วนะทุกคนบอกเลยว่าโตโรเฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคนซานิสมานะครับเราต้องถอยนะทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าซานิสมาเนี่ยมันเป็นตัวที่เอาเป็นว่าก่อนอื่นขอทำความอธิบายนิดนึงนะว่าแท้งเนี่ยจะมี2ประเภทนะครับผมนั่นก็คือ1จะเป็นสายแทงที่แบบว่าตัวรับ damage นะทุกคนและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นประเภทที่ว่าสายแทงที่ไม่ได้แทงอะไรมากแต่เป็นสายฟื้นฟูมากกว่านะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับและตัวที่เราเล่นเนี่ยเป็นสายฟื้นฟูนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถไปสู้กับใครโดยตรงได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนเละเลยนะครับและเราจะไม่สามารถรับ damage โดยตรงไม่ได้ด้วยนะทุกคนคือเราต้องคอยอยู่กับทีมแล้วก็ฟื้นฟูให้อย่างต่อเนื่องเท่าที่ทำได้เลยนะครับอย่างที่เราเห็นในช็อตนี้เลยนะทุกคนว่าผมเนี่ยกำลังจะคอยฟื้นฟูแต่ว่าเวลไฮไม่สิทุกคนโดนไปเรียบร้อยแล้วทุกคนและเรามีแต่ทางเดียวนะครับนั่นก็คือถอยแต่ว่านาตยาของเราก็ยังอยู่นะทุกคนอันนี้ขออภัยนะครับที่นาตยาเรามองไม่เห็นนะมาจังหวะนี้เราก็ทำการปล่อยขึ้นเต็มที่แล้วพยายามถอยออกมาแล้วนะทุกคนเพราะมันมากันหลายตัวและทีมของเราก็ retreat ก็คือถอยไปเรียบร้อยแล้วนะเราก็คือถอยกลับมาตั้งหลักกันก่อนแป๊บนึงนะจังหวะนี้ก็คือเกมอยู่ช่วงกลางๆเกมนะครับยังไม่ไปไหนมากนะและเกมก็คือกำลังจะเดือดสุดๆไปเลยนะครับผมศัตรูเนี่ยมี3 kill เรามี8 kill เอาง่ายๆก็คือเรานำอยู่นะครับเราก็สบายใจได้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะสบายใจได้ถึงตอนไหนนะทุกคนจังหวะนี้เราก็มาสู้กับโตโรอีกรอบนึงโตโรจ๋าทำไมเจ้าถึงแทงแต่ว่ารู้สึกไม่ได้ว่าแทงและทีนี้เนี่ยซานิสเขามาข้างล่างนะครับเราไม่ทันสังเกตเราก็ปล่อยคลื่นเราก็เรียบร้อยนะทุกคนเราช่วยลิเลียนาไปไม่สิทุกคนเราช่วยแวนไปเรียบร้อยนะทุกคนจังหวะนี้ก็คือเราช่วยเหลือแวนได้อย่างสมบูรณ์นะครับผมส่วนลิเลียนาไม่เกี่ยวกับเกมนี้นะทุกคนพูดผิดขออภัยนะครับมาจังหวะนี้ก็คือเราก็ต้องทำการคอยเคลียร์ creep ด้วยนะครับถึงมันจะไม่ได้เป็นหน้าที่ของ sup เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านแล้วพอเห็น creep เนี่ยเราก็ตีๆไปด้วยนะครับมันจะเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยนะทุกคนและบางทีเนี่ยผมเจอทีมที่แบบว่าไม่ยอมช่วยเคลียร์คลิปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะนรกมากสำหรับผมเลยนะทุกคนผมรู้ว่านรกสำหรับทุกคนแหละจังหวะนี้ก็คืออาเลนเข้ามาล็อกหนึ่งนะครับแล้วเราก็คอยสนับสนุนและเราทำการเก็บยอนเรียบร้อยด้วยคลื่นของ Dolia แล้วก็ปล่อยพลังสนับสนุนอาเลนคอยเติมเลือดแล้วอาเลนก็ได้โมทอดอย่างสวยงามนะครับผมเรียบร้อยจังหวะนี้ผมก็จะกลับมาหลบในพุ่มแล้วก็มาคอยช่วยเหลือทีมต่อนะครับผมโดยการปล่อยคลื่นกวนประสาทไปนะครับแล้วก็จังหวะนี้นาตยายิงปืนฉีดน้ำแล้วก็เก็บโตโรไปอย่างเรียบร้อยและต่อด้วยแป๊บหนึ่งนะคิกซี่หนีไปแล้วว่ะทุกคนแต่ว่าซานิสพยายามจะกดป้อมแล้วมันได้เป็นหนึ่งป้อมงั้นเหรอแวนได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะทำการเก็บซานิสมาจังหวะนี้เราก็จะเข้าไปแวน stun ไปทีนึงนะครับแล้วเราก็จะทำการคอยตามมันไปแล้วก็ปล่อยคลื่นเรียบร้อยผมไม่ได้ตั้งใจนะแวนแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆนะแวนคือเราปล่อยคลื่นไปแล้วและคลื่นของเรามันทำการแย่งคิวของนายปกติเนี่ย Dolia จะแบบว่า last kill ง่ายอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็คือ Dolia มันเป็นตัวสายปล่อยคลื่นนะทุกคนและจังหวะนี้อาเลนก็คือโอ้โหสู้อย่างดุเดือดเลยนะครับผมแล้วเราก็แน่นอนหน้าที่เดิมว่าเราจะปล่อยคลื่นไปนะครับผมและคลื่นของเราก็ปล่อยถึงด้วยทุกคนจังหวะนี้ก็คือเราจะมาสู้ตรงนี้กันก่อนแป๊บหนึ่งนะไอ้นี่โตโรจ๋าและจังหวะนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับผมโอเคเลยทุกคนจังหวะนี้คิวของทีมเราเนี่ยนำอย่างสวยงามเลยนะครับผมบอกเลยว่าชัยชนะมันต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนแต่เราต้องไม่ประมาทนะทุกคนเพราะ RoV มันเป็นเกมที่เราสามารถโดนพลิกได้อย่างง่ายดายเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษมาจังหวะนี้ก็คือทีมของเราเลือดน้อยเราก็จะต้องคอยฟื้นฟูเลือดให้แล้วก็คอยสนับสนุนนะครับอาเลนนายไปล็อกผิดคนแล้วล่ะอาเลนนะจังหวะนี้ก็คือปล่อยคลื่นออกไปนะครับผมแล้วเราก็จะทำการสร้างบ่อน้ำให้ทีมคอยฟื้นฟูเลือดนะครับอย่างที่เห็นได้เลยว่าเลือดเต็มเรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะคนดูศัตรูพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะถอยทันเบ้านะทุกคนจังหวะนี้นาตยาก็กำลังจะโดนแล้วเราไม่สามารถช่วยนาตยาได้นะครับผมนาตยาก็โดนไปแล้วอีกคนนึงและตอนนี้เนี่ยก็คือมีรอดอยู่แค่ผมคนเดียวนะโอ้โหแบบนี้ก็เละไปนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรจังหวะนี้นาตยาก็รอดกลับมาได้นะทุกคนช็อตนี้นะครับผมก็คือเราไม่สามารถเห็นนาตยาได้เพราะมัน bug นะทุกคนบอกแล้วเป็น bug ที่น่าเศร้าจริงๆนะทุกคนเราไม่สามารถเห็นปืนฉีดน้ำของเราได้และจังหวะนี้นะครับผมบิจันกำลังจะสู้อย่างดุเดือดและเราไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเผลอลัดคิวไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้บิจันจะโดนไล่คาป้อมไหมไม่นะครับผมและเราก็คือตุยเดสไปที่นี่ช็อตหนึ่งเรียบร้อยนะครับผมและอาเลนกำลังจะเข้าไปใส่แก้แค้นให้เราดีล่ะทุกคนเราไปต่อเลยก็อะไรกันเนาะอาเลนก็คือไปทำการสู้ต่อนะครับและฉากต่อมาเนี่ยผมก็มาที่นี่นะครับผมมาช่วยอาเลนนะแล้วก็โดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ผมเผลอได้คิวอีกแล้วนะทุกคนบางทีเนี่ยก็อาจจะโดนด่าได้นะครับแต่ทีมก็เข้าใจนะว่าตัวของผมเนี่ยมัน last kill ได้โดยบังเอิญนะทุกคนแต่ว่ามันดีตรงที่มันคอยฟื้นฟูให้อย่างดี ถ้าเกิดว่าเราเล่นดีเนี่ย แน่นอนว่าเราไม่โดนด่าหรอกครับ และปกติผมเล่น Dolia เนี่ย ผมได้รับการชมแล้วก็ยังได้รับการขอบคุณจากทีมที่คอยเพิ่มเลือดให้อย่างต่อเนื่องด้วยนะ ทุกคนเราก็ต้องตั้งใจเล่นตามสไตล์นะครับ และจังหวะนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะถอยทันบ้างนะทุกคนแต่ว่าเราจะต้องถอยกลับไปให้ได้ ดีแหละทุกคนซานิสอยู่ไหนนะทุกคนซานิสอยู่ข้างหน้าโอเค เราก็จะต้องทำการถอยหนีกลับมานะครับ และโมทอดโอ้โหโตโรก็ด้วยทุกคนทุกคนกำลังจะแบบว่าพยายามตามมาลุมผมนะ แล้วก็ไพจันของเรามาแล้วนะครับผมแต่ว่าเอาแป๊บหนึ่งไพจันนายขับรถมาที่นี่งั้นเหรอโอเคโอเคไพจันฉันนึกว่านายจะเข้าไปย่ำพวกมันซะอีกนะเพื่อนไม่เป็นไรจังหวะนี้ก็คือศัตรูเนี่ยเข้ามาที่ป้อมของเราเลยนะ และเราก็จะถอยไม่ได้นะครับผมเราต้องสู้อย่างดุเดือดซานิสเก็บนาตยาเราก็ไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ Dolia เก็บโตโรรอบที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็สู้อย่างดุเดือดคิกซี่อยู่ข้างหน้าเลือดเหลือน้อยแต่ผมไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่าเลือดของผมก็ไม่เยอะพอที่จะสู้มันได้เหมือนกันนะทุกคนแล้วเป็นว่าขอสู้กับโมทอดกันก่อนเลยก็แล้วกันแล้วผมก็ได้อีก kill หนึ่งไปเรียบร้อยสวยงามนะครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อนะครับแล้วเราก็หวังว่าจะได้คิกซี่อย่างแน่นอนไพจานเข้าไปเก็บคิกซี่เรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ก็คือเกมกำลังจะสวยมากเลยนะครับผมและเรากำลังจะนำอย่างเต็มๆดีล่ะทุกคนระหว่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเราต้องคอยเคลียร์ creep กันด้วยนะครับผมทุกคนเพราะว่าการเคลียร์ creep เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เลยนะทุกคนและเราต้องคอยช่วยทุกตำแหน่งนะครับผมโดยปกติเนี่ยต้นเกมเนี่ยอยู่กับ carry ให้เยอะที่สุดนะครับและไปข้างหน้าเนี่ยเราก็แน่นอนว่าห้ามทิ้ง carry นะทุกคนเพราะว่า support มีหน้าที่ต้องคอยช่วย carry เป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่า Dolia เป็นสายฟื้นฟูทีมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยฟื้นฟูให้ทั้งทีมนะครับบอกแล้วเป็นงานที่อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเราทำได้นะครับผมและตอนนี้เราก็กำลังจะถึงช่วง late game กันแล้วนะครับผมอย่างที่เราเห็นได้เลยและการสู้เนี่ยก็คือไปอย่างดุเดือดเลยนะครับผมจังหวะนี้อาเลนเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็สู้อย่าง Starburst Stream เลยนะครับผมล็อก ulti ไปรอบที่ 2 ด้วยพลังของ Dolia แล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้อาเลนก็คือสู้แบบสุดชีวิตมากๆเลยนะครับผมแล้วจะเป็นยังไงต่ออาเลนอาเลนจังหวะนี้ขอ kill ฟรีแป๊บโอเคทุกคนเรียบร้อย มาจังหวะนี้นะครับผมเราก็จะกลับไปหาไม่นะอาเลนของเราตุยไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ เราจะมาช่วยเจ้าไพจันกันก่อนนะ แล้วก็โตโรเนี่ยโอ้โหเลือดเยอะมากซานิสมาทุกคนแป๊บหนึ่งนะซานิสมาเอาขึ้นไปกินอย่าพึ่งซานิสยาเมเตแป๊บหนึ่งซานิสโอเค เรียบร้อยครับผมเราโดนซานิสโขกหัวไปทีหนึ่งนะ จังหวะนี้ก็ช็อตต่อไปนะครับผมเราเกิดปุ๊บเรามาช่วยเหลือทีมแต่ว่าเราตุยแบบแจกๆไปหนึ่งทีเลยนะทุกคนอันนี้คือพลาดจริง ๆ แต่ก่อนตายผมกด skill แจก ulti ให้อาเลนนะครับและอาเลนก็คือสู้กับเขาอย่างดุเดือดและได้ kill ไปเกือบหมดเลยนะครับ ไม่ได้เกือบหมดสิทุกคนอาเลนของเราสาดไปทุกตัวเรียบร้อย triple kill เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีถือว่าผมตายโดยที่ช่วยเหลือทีมไปก่อนตายนะทุกคนและจังหวะนี้ช็อตต่อไปของเราก็ มาเดือดอีกแล้วนะทุกคนนาตยาคอยยิงจากด้านหลังนะครับผมและเราคอยพยายามเติมเลือดให้ทีมและนอกจากนั้นก็ยังปล่อยคลื่นช่วยเหลือทีมนะครับส่วนอาเลนเนี่ยก็คือรอจังหวะกระโดดเข้าไปใส่นะครับผมและตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ควรใส่นะทุกคนเพราะว่าศัตรูเนี่ยเขาอยู่ติดป้อมกันเลยนะทุกคนอย่างที่เห็นได้และจังหวะนี้ก็คือแป๊บหนึ่งนะโอเคทีนี้ก็คือการต่อสู้เริ่มปุ๊บเนี่ยอาเลนโดนหนักเลยนะครับโดน shutdown ไปเรียบร้อยและซานิสเขาทำการเก็บพิจันของเราอีกและเราตุยไปด้วยนะครับผมและไม่ได้แค่ผมสิซานิสเก็บไป triple kill นะครับเหลือแค่เวลไฮคนเดียวและเราก็ตัดมาที่ช็อตต่อไปของเรานะครับผมการต่อสู้เดินอยู่ตรงนี้นะครับและอาเลน เก็บโตโรไปทีหนึ่งแล้วเราก็จะเอา dark กันนะครับผมจังหวะนี้ก็ตี dark กันชิวๆนะบอกเลยว่า ถ้าสมมุติว่าตายหมดทุกคนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่นรกสุดๆเลยนะทุกคนแต่ว่าสำหรับตอนนี้คือเมื่อกี้เนี่ยมีแวนรอดอยู่นะทุกคนเราก็และศัตรูเนี่ยคือยังไม่มี creep ไงทุกคนอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราถ้าเราเคลียร์ creep ไว้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับข้างหน้าของเรามากนะทุกคนอย่างที่ผมบอกไปเลยนะและจังหวะนี้ก็คือซานิสอยู่ตรงกลางนะทุกคนและอาเลนกำลังจะเข้าไปล็อกซานิสนะครับการล็อกก็สำเร็จเราก็ปล่อยขึ้นช่วยเหลือเต็มที่นะครับผมบอกเลยว่า late game เนี่ยซานิสค่อนข้างจะแรงเลยนะครับผม ulti แต่ละทีของเขาและซานิสหนีไปแล้วนะทุกคนและผมก็โดนมันไปทีนึงนะครับก็คือตุยนะครับแต่ว่าก่อนตายเราให้ ulti กับอเลนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อเลนก็เก็บพวกมันและพิจันก็เข้ามาเก็บอีกนะครับและสกอร์กำลังจะนำอย่างสวยงามและชัยชนะของเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมอย่างที่เห็นกันได้เลยว่าเป็นเกมที่สวยงามมากๆเลยนะทุกคนเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราทำตามสไตล์การเล่นของผมในตัวละคร Dolia support เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะขึ้นเม็ดกันได้แน่นอนครับผมและผมบอกเลยว่าอย่างเดิมเลยนะทุกคนเราต้องเลือกเป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมีคนเล่นและตอนนี้ฉากไฮไลท์ของเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมในช็อตที่อาเลนเนี่ยเก็บได้ quad kill นะครับบอกแล้วเป็นอะไรที่เดือดจริงๆเลยนะทุกคนจังหวะนี้ก็มาต่อสิและซานิสจะเข้ามาเหรอซานิสจะเข้ามาเหรอจังหวะนี้ซานิสก็โดนไปทีนึงนะครับไม่ได้ทีนึงแล้วทุกคนโดนฟันรัวๆเลยและทีนี้ก็ถึงเวลาจบเกมนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างเราถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยอย่าลืมติดตามแล้วก็คอยคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับว่าสงสัยอะไรตรงไหนยังไงเราก็ถามกันได้มีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเกมและรับชัยชนะไปก่อนแล้วนะทุกคนก็อยู่กับตัวละคร Dolia เม็ดเขียวนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ขึ้นนะทุกคนเพราะว่าเพิ่งเริ่มดันเม็ดไปนะครับแต่ว่าแต้มเม็ดของเราเนี่ยเกิน 2,000 เรียบร้อยนะครับก็คือพอถึงวันจันทร์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ติดเม็ด Dolia อย่างเรียบร้อยสวยงามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบกันไปแล้วนะครับผมนี่เป็นยังไงทุกคนเราก็ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมติดตามให้ด้วยนะครับผม SENSEI GAMING